นี่เลยสี่คูณสี่ diff lock นะครับ เรื่องออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะคันนี้นะจะเห็นจากทรงและล้อทุกอย่างนะ เป็น โฟร์ wheel ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้คือ isuzu D-Max นะครับเป็นตอนเดียวปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ สามพัน ขับ สี่ มี diff lock พร้อมใช้งานไมล์สองหมื่น นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนห้าพัน บาทนะครับ
You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ อยู่ที่บริษัทธอร์ออโต้เลย นะครับ ก็วันนี้ผมมีตัวรถกระบะ นะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะ ถ้าใครไปเที่ยวป่าเที่ยวดอยต้องเจอรถประเภทนี้นะครับ คันที่อยู่ด้านหลังของผมนะ ผมบอกเลยว่าสุดในรุ่นนะ ในรุ่นกระบะตอนเดียวเห็นไหมครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยแน่นอนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไปด้วยนะครับผมพาไปชมเลยนี่รถอยู่ขวามือของผม นะครับ รถอยู่ขวามือของผมนะครับ คันนี้คือตอนเดียวนะ คือตอนเดียวของค่าย Isuzu D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปี ยี่สิบสอง ตอนเดียว ไมล์สองหมื่น นะครับ เกียร์ manual หก speed คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี มี diff lock นะ คันนี้ราคาเสนอขาย ห้าแสนห้าพัน บาท นะครับ ก็ถ้าใครโทรมาจากคลิปวิดีโอนี้ก็มีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะ อยากได้ตัวรถกระบะขับ สี่ ตอนเดียวนะ ไว้วิ่งนะ คุ้มๆคันนี้นะครับ ป้ายแดงนะ รอรถไปเถอะนะ ซื้อกับผมวันนี้มีรถให้เลยพร้อมส่งมอบ นะครับ นะผมเกริ่นก่อนนะ เพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ย หลายๆท่านอาจจะไปเที่ยวป่าเที่ยวดอยเที่ยวเขาจะเห็นได้ว่าเขาจะใช้รถประเภทแบบนี้เยอะมาก นะครับ แล้วซึ่งรถหายากมาก นะครับ วันนี้ธอร์ออโต้จัดมาให้แล้วหนึ่งคันสีขาวด้วยนะ เครื่อง สามพัน ขับ สี่ มี diff lock นะคันนี้คือ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นปี ยี่สิบสอง นี่ดูกระจัง กระจังปี ยี่สิบสอง มันจะเขี้ยวตรงเนี้ย มันจะสั้นลง นะ มันจะสั้นลงแล้วมันก็จะเป็นสีเทา แบบด้านแล้วก็ตัดกับสีดำ gloss high black นะครับพร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ ออปชั่นผมบอกเลยว่าเรื่องไฟหน้าไม่มีอะไรแตกต่างไม่มีอะไรโดดเด่นนะ เป็นหลอดไฟ เป็นหลอดไส้ multi-reflector นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง นะ กันชนหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับ คันนี้คือรถพร้อมใช้งานจริงๆ เป็นรถใช้งานจริงๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ คันนี้เราก็จัดนี่ไปให้เลย ต้องบอกว่าเป็นล้อที่ต้องบอกว่า เป็นล้อที่วิ่งได้ทุกเส้นทางจริงๆ นะ เป็นล้อของ เอ็ม ที ตรงรุ่นด้วย นะครับ สองสี่ห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก เป็นล้อกระทะอลลอยแบบเบาๆ นะ เพราะว่ารถพวกนี้นะ ถ้าวิ่งติดลงติดหล่มอะไรนะ ผมบอกเลย นะครับ ไปได้แน่นอนนะครับ ช่วงล่างเดิมๆ นะครับ ตัวนี้เป็น standard อยู่แล้วนะครับ เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Spark นะครับ Spark ขับ สี่ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง manual แน่นอนอยู่แล้วนะ รถใช้งานปกตินะครับ รุ่นนี้นะเขาเน้นตัวเครื่องยนต์ เน้นสมรรถนะเรื่องการใช้ diff lock เรื่องการใช้ขับ สี่ นะ แล้วก็ตัวรถที่มีน้ำหนักเบา นะครับนะกระจกเดิมติดฟิล์มมาหมดแล้วนะครับกุญแจเป็นดอกไขนะแต่ว่ามีตัวรีโมทให้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ห้าขอเนี่ยเขาเรียกห้าขอใช่ไหมนับนับตะขอนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะถ้าเป็นรีโวมันจะมีสี่ขอห้าขอไอ ดีแม็ก มันจะมีห้าขอนะครับ นะผมบอกเลยว่ารถสไตล์นี้น่าใช้งานสำหรับใครที่เป็นสายออกทริปออกเที่ยวนะห้าแสนห้าพันบาท นะครับไมล์สองหมื่น นะด้านหลังก็เป็นล้อเหมือนกันเลยนะเป็นล้ออลลอยแล้วก็เป็นยางคอสวายนะคัสซีพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย นะพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย นะครับ ออปชั่นไม่มีแน่นอนแต่โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็โลโก้ตัวนี้ นะครับบ่งบอกได้ถึงว่า สี่คูณสี่ ก็คือรถขับเคลื่อนสี่ล้อทุกสี่ล้อเลย นะครับ นะมีโหมดการปรับขับขี่ให้นะ two high four high four low แล้วก็ diff lock diff lock ตัวนี้นะครับ เป็นการเขาเรียกว่าแก้รถเสียอาการแล้วกันนะสำหรับใครที่ยังไม่อยากเข้าเกียร์โฟร์นะหรือเข้าเกียร์โฟร์แล้วแล้วเปิดใช้ diff lock อะไรต่างๆนะรถมันจะทำงานเต็มประสิทธิภาพ นะครับการเปิดใช้ระบบโฟร์แล้วก็ diff lock เนี่ยระบบ traction control ในรถจะถูกตัด นะครับมันจะมันจะส่งกำลังจากเครื่องยนต์ลงล้อไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ผ่านกล่องควบคุมอะไรเลย นะด้านท้ายนะด้านท้ายจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นไฟของตัวสูง นะเป็นไฟของตัว แอล ดี เอ นะครับมันจะเป็นไฟนูนๆแบบนี้ นะครับนะโลโก้เป็นแบบว่าสติกเกอร์ นะครับ ดี ดี ไอ นะเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะครับดูด้านล่างนิดนึงนะรถตัวนี้ค่อนข้างสูงกว่าปกตินะครับแต่เห็นได้เลยว่าด้านล่างเดิมนะคัสซีพ่นกันสนิมนะเพลาพ่นกันสนิมมาเรียบร้อยท่อไอเสียเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับ นะฝาท้ายเป็นแมนนวลนะเป็นรถใช้งานไม่ต้องซีเรียสกล้องเกิ้งไม่มีแน่นอนนะครับ เขาเน้นไปที่เกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้าง นะด้านท้าย ดูนะเนียนหมดเลยเม็ดอาร์คครบ นะครับครบครบนะฝั่งนู้นด้วยนะครับครบหมดเลยคันนี้ นะครับ isuzu D-Max นะครับ เครื่อง สามพัน ขับสี่นะสุดมากสุดมากนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจอยากได้ไปใช้งานก็รีบโทรเข้ามานะเพราะว่ารถขับสี่เดี๋ยวนี้หายากนะเพราะว่ามันเป็นรถตัวที่ เขาแบบว่าส่งออกต่างประเทศกันซะส่วนใหญ่นะเมืองไทยไม่ค่อยมีคนใช้แต่ว่าถ้าแบบบนเขาบนดอย ม่อนแจ่มม่อนนู่นม่อนนี่ม่อนสนอะไรนะเขาใช้กันทุกบ้านนะผมบอกเลยว่าท่วมนะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในว่าไอตัวออปชั่นขับเคลื่อนสี่ล้อ มันใช้ยังไงมันมีอะไรใช้ยังไง นะครับ เปิดประตูเข้ามาถึงเป็นตอนเดียวแต่ได้เป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับตัวเบาะสามารถสไลด์ได้นะสไลด์ได้แบบนี้นะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ต นะครับนี่ก็รับเอวรับบ่านะรับศีรษะพอดีนะเบรกมือเป็นแบบรถเก๋ง นะครับเบรกมือเป็นแบบรถเก๋งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะอ่ะจริงๆคันนี้ออปชันด้านในไม่มี รถปียี่สิบสองนะถ้าใครอยากได้จอ Android ก็แจ้งได้ติดให้ได้นะแต่ตัวเนี้ยมันเป็นวิทยุเดิม เป็นวิทยุเดิมโรงงานเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องเลยเนี่ยวิทยุเดิมโรงงาน นะครับเขาก็เป็นรถเน้นใช้งานไม่ได้เน้นออปชันอะไรมากมาย นะครับตัวแอร์เป็น manual นะครับเป็น manual ทิศทางความแรงอุณหภูมิ นะครับ power outlet ให้หนึ่งจุดเพียงพอต่อการใช้งาน นะครับรถคันนี้เป็นรถปียี่สิบสอง นะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียว นะครับรถปียี่สิบสอง นะครับนี่รถปียี่สิบสอง นะครับ ไม่ได้มีการเจาะกระบะหลังคงหลังคาแล้วก็มาดูช่วงนี้นี่ที่ผมบอก นะครับปุ่มนี้ คือ diff lock นะครับเห็นรูปกากบาทตรงข้างหลังไหม ปกติล้อรถอ่ะ มันทำงานซ้ายกับขวามันจะหมุนพร้อมกัน มันจะหมุนพร้อมกันทั้งคู่แต่พอเราเปิดใช้ diff lock ปุ๊บ ล้อหลังซ้ายกับขวาจะทำงานแยกกัน งงไหมครับเพราะฉะนั้นปุ่มนี้มันใช้ควบคู่กับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น two high นะวิ่งปกติเป็น four high เราหมุนมานะครับมันก็จะมีไฟบอกที่หน้าจอ นะครับถ้าเราจะใช้ four high four low เนี่ยเราเพียงกดกดปุ่มลงไปทีนึงแล้วเราก็หมุน อย่างนี้ นะครับเนี่ยมันจะมีเสียง นะเราต้องรอให้หน้าจอมัน นิ่ง พอหน้าจอตรงเนี้ยมันนิ่งนะโลโก้ที่เป็นรูปล้อกับ four low มันนิ่งเนี่ย ระบบเกียร์ถึงจะใช้ได้ นะครับ นะก็ต้องบอกว่าน่าใช้งานนะด้วยสภาพเครื่องยนต์และสภาพรถที่ใหม่แล้วก็คันเกียร์ที่เป็น manual ตัวใหม่แบบนี้ นะครับยาวมาก เวลาขับไม่ต้องกลัวเลยกับคือแน่นอน นะครับแต่มันเป็นรถ สไตล์เนี้ยมันก็ต้องยอมรับมาเนาะเลขไมล์สองหมื่นหก นะครับเลขไมล์สองหมื่นหกกระจกไฟฟ้าสองบานออโต้บานคนขับ นะครับ คือผมบอกแล้วว่าออปชั่นมันไม่มีแต่รถรุ่นนี้มันหายากเอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับเครื่องยนต์ นะเป็น Blue Power จริงแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับฝาครอบเครื่องจะเป็นโทนสีนี้นะครับตัดกับสีดำ นะครับดูโครงสร้าง นะครับ ดูนะ น็อตไม่มีขยับ นะครับดูเม็ดฮาร์แก้ม นะครับเดิมมาก นะครับ นะเครื่อง สามพัน เทอร์โบก็จะลูกใหญ่นิดนึง นะครับเพราะว่ามันมีเกียร์ปกติหนึ่งลูกมีเกียร์โฟอีกหนึ่งลูก นะครับเพราะฉะนั้นมันใช้กำลังค่อนข้างสูง นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าหล่มไหนก็เอาไม่อยู่จริงนะสำหรับเครื่อง สามพัน นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับกับ D-Max ตอนเดียวแบบนี้นะแผ่นเพจเดิมอยู่ครบ นะแบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะครับรถนี่ paint mark ยังอยู่เลยใหม่กิฟ ใหม่กิฟเลยนะครับ นะรถสวยๆเนียนๆนะสำหรับใครที่ต้องการ Isuzu D-Max นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น โฟร์ wheel มี diff lock ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคันนี้พร้อมส่งมอบเลยราคาเพียง ห้าแสนห้าพัน บาท นะครับถ้าใครสนใจในคลิปนี้นะก็แคปหน้าจอเข้ามามีส่วนลดพิเศษให้นะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่น เท่านั้นเอง นะครับใครอยากหาไว้ใช้งานก็รีบโทรเข้ามานะวันนี้ผมเนทออโต้นะครับกับเจ้าตัว D-Max นะขับสี่ตัวนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ